อุทกังวลัง
พุทธกัมวรัง
พุทธัสสาปูเชมะ
พุทธสาปุเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายบูชา
ขอถวายบูชา
ซึ่งข้าวสุกอันสาล
ซึ่งข้าวีสุกอันสาลี
พร้อมทั้งอัฏฐะ
พร้อมทั้งอัฏฐะ
พร้อมทั้งพยัญชนะ
พร้อมทั้งพยัญชนะ
พร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐเหล่านี้
พร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐเหล่านี้
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่ สัมมาสัมพุทธเจ้า
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเท
ตลอดกาลและนานเทอญ
ิน ตั้งเลยประกาศลง สัพเพเทวา
เพเทวา
อนุโมทันต
อุนุโมทันตุ
สุทินัง
สุทินนัง
วัตเมธานัง
วัฏเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยาวหัง
ขยารหัง
นิพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมายังพันเต
มาตกะภัตตานิ
มาตกะภัตตานิ
จตุปัตตยานิ
จะตุปัจจยานิ
สัปปริวาราน
สัปิปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มาตกะภัตตาน
มาติกะภัตตานิ
จตุปัตตยาน
จะตุปัจจยานิ
ิ สัปปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากันเจวะ
อัมหาตังเจวะ
มาตาปิต
มาตาปิตุ
ุ อาทีนันจา
อาทินันจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
กาลตกานัง
กาลตกานัง
ทิคลตัง
ทิคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายนายแสงสุเมือง
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร
ซึ่งมัตตะภัตตาหาร
พร้อมจตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมจตุปัจจัยไทยทาน
ทั้งกองบุญอุท
ทั้งิกองบุญอุทิศ
ศ มีปราสาทเพิง
มีปราสาทเพิง
กับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับเครื่องบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุส
แด่พระภิกษุสงฆ์
งฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
มาตกะภัตตาหาร
มาตกะภัตตาหาร
จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมทั้งกองบุญอุทิศ
พร้อมทั้งกองบุญอุทิศ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
จงเป็นผลนำมา
จงเป็นผลนำมา
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอสำเร็จไปถึง
ขอสำเร็จไปถึง
ซึ่งผู้ล่วงลับไปแล
ซึ่งผู้ล่วงลับไปแล้ว
้ว คือคุณพ่อสุบรรณนามหาด
คือคุณพ่อสุบรรณนามหาด
เมื่อดวงจิตวิญญาณ
และพอธีรพลแก้วข้าม เมื่อดวงจิตวิญญาณ
ของคุณพ่อสุบรรณนามหาด
ของคุณบันของพ่อสุวรรณน้ำหาดและพอธีรพลแก้วข้าม
ไปต ก
ไปโตก
อยู่วิมานมุ่งมาด
อยู่วิมามุมาต
ปราสาทใดๆก็ตาม
ปราสาทใดๆก็ตาม
ผู้ข้าขอวิงวอน
ผู้ข้าขอวิงวอน
เทพเจ้าเราเทวา
เทพเจ้าเราเทวา
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
จงมาข่าวสาร
จงมาข่าวสาร
การกุศลในครั้งนี
การกุศล้ในครั้งนี้
เพื่อจะได้โมทนา
เพื่อจะได้โมทนา
เมื่อโมทนาแล
เมื่อโมทนาแล้ว
้ว ขอล้างน้ำที่โนโท
ขอลังน้ำสโนโท
ษ ตกพื้นปฐพ
ตกีพื้นปฐพี
อ้างอเมนางธรณ
พระแม่นางธรณี
ี จงมาเป็นพยาน
จงมาเป็นพยาน
การทำบุญในครั้งนี
การทำบุญในครั้งนี้
้ เมื่อคุณพ่อสุบรรณนามหาด
เมื่อคุณพ่อสุวรรณนามหาดและนายธีรพลแก้วข้าม
ได้รับโมทนาแล
ได้รับโมทนาแล้ว
้ว มีทุกข์
มีทุกข์
ขอให้พ้นจากท
ขอให้พ้นุจากทุกข์
กข์ มีกรรมมีเวร
มีกรรมมีเวร
ขอให้พ้นจากกรรมจากเวร
ขอให้พ้นจากกรรมจากเวร
เมื่อมีสุข
เมื่อมีสุข
ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
จงได้รับกุศลผลบุญ
จงได้รับกุศลผลบุญ
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีทั้งลูกหญิงลูกชาย
ทั้งลูกหญิงลูกชาย
ลูกไผ่ลูกเขย
นะ ลูกไผ่ลูกเขย
ร่วมญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
ได้ทำบุญให้ในวันนี
ได้ทำบุญให้ในวันนี้
้ ขอจงได้รับทุกประการ
ขอจงได้รับทุกประการ
ตลอดกาลและนานเท
ตลอดกาลและนานเทอญ
ิน
สาธุเอา
สา
อนุโมอนุโม
ถวายกองบุญก่อนบัดนี้
อนุโม
ทาม
เอาหนึ่ง
ทามิ
สอง
ิ
สา
สาม
สา
ธุ
ธุ
สา
อนุโมทามิเออ
สาธุอนุโมทามิ
เอา มียังมาถวายถวายบัตร ลูกเอ่อ เอ่อต้นเงินกับคุณแม่นับซอยกัน
ไม่เลย
ยามนั้นก็เตรียมพระเข้าไว้ในเด้อเตรียมพระเข้าให้พ่อตา บางทานหนึ่งหลังจากถวายทานไอ้หลังจากรับพรรับหยังเรียบแล้ว ยกมาใส่
กองบุญอุทิศ แล้วก็สิได้สื่อสารอนุโมทนาบุญ
เตรียมหยาดน้ำนำกันเด้อจ้า
ให้พอสุบรรณนามหาด เป็นว่าเพิ่นไปตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์มีกรรมมีเวรให้พ้นจากกรรมจากเวรมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ไม่ว่าไปเกิดไปการก็ไปพบไปพ้อภพภูมิที่ดี
สา
เป็นผู้ มีความสุขความเจริญตลอดตลอดไป
สาธุ
เออแล้วก็กุศลส่วนนี้ยอดก็ขึ้นมาหา ญาติธรรมโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติอยู่ดีมีแห่งลำลำรวยๆสู้ผู้ทุกคนเจริญเจริญเทิน
สาธุปู่ปู่มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะจ้าเด้อ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เอ้าญาติได้แม่ ญาติแม่
อิกิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา
เกิด
มณีโชติระโส ยถา
แข็งแรงหายห่วงลำรวย
ทิโย วิวัจจันตุสัพพะโล โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังอะยัญจะโคทักขินาทินาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีคารตังหิตายัสสะทานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจักขตาอุลาลาภาลัญจะภิกขุนามานุปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอานาปกันติอิมินาอุทิเสนาจักขิปาหังสุรเพเทวตันหุปทานะเชทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานาโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะยัตถาชาโตภะเวภะเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโควิยัมหินามาลาลพันตุโลกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวาโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจเจกาพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมามังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมา
ญาติแม่ ญาติแม่
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเว นะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิฏกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสาตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานังลาภังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ